ครับอะไรอีกครับ
เป้าหมาย
เป้าหมายอะไรอีกครับ โฟกัสอะไรอีกครับ
ทำอะไรบ้าง
ทำอะไรบ้างนะครับ ประเด็นมันมีอยู่อย่างนี้ ต่อให้คุณ train คนเป็นพันคน แต่ว่าคนพันคนนั้นเป็นคนที่ไม่พร้อมที่จะออกไปลงมือทำมันก็ไม่มีประโยชน์อะไร นึกภาพไหม ต่อให้คุณฝึกคนเป็นพันคนเป็นหมื่นคน แต่คนเหล่านั้นไม่ใช่คนที่พร้อมที่จะประสบความสำเร็จมันก็ไม่มีประโยชน์อะไร เพราะคุณลักษณะของผู้ประสบความสำเร็จมันมีอยู่สองอย่าง นะอันแรกเขาเรียกว่า action oriented ในนั้นผมเขียนใช้คำว่าอะไรครับ
เน้นการลงมือทำ
เน้นลงการลงมือทำผมเล่นแปลตามตัวเลย นะฮะ เอาเป็นว่าเอาภาษาชาวบ้านใหม่แล้วกัน คือคำว่าทำทันที แปลว่าอะไรก็แล้ว แต่ถ้าคุณรู้คุณเห็นว่ามันดีอ่ะ คุณมีหน้าที่สำคัญอันหนึ่งคือทำทันที เพราะถ้าคุณไม่ทำทันทีมันจะเกิดเหตุการณ์หนึ่งกับชีวิตคุณ เหตุการณ์นั้นคืออะไรรู้ไหมครับ คุณเคยได้ยินกฎนี้ไหมกฎของ Parkinson's ข้อที่2เขาเรียกว่ากฏแห่งความเอื่อยเฉื่อย ผมเคยบอกหลายท่านแล้ว ผมบอกอีกครั้งหนึ่ง ว่ากฎนี้มันมีอยู่จริง และมันทำงานอยู่ตลอดเวลา กฏแห่งความเอื่อยเฉื่อยบอกว่าถ้าคุณมีเวลาทำงานใดงานหนึ่งสมมุติว่าเขาบอกว่าคุณมีเวลาทำงานนี้30วัน คุณจะเริ่มทำงานนี้ในวันที่25ในวันที่25 26 27 28 29 30แล้ววันที่30คุณก็จะไม่ได้นอนทั้งคืน เพราะคุณจะเร่งให้มันเสร็จ แล้วคุณก็บอกในใจตัวเองว่า ขอถ้าฉันมีเวลาเพิ่มอีก1วัน งานฉันจะดีกว่านี้ จริงไม่จริง กฏแห่งความเอื่อยเฉื่อยเป็นกฎที่ไม่ได้บอกให้คุณเชื่อโอเคไหมครับ กฏแห่งความเอื่อยเฉื่อยเป็นกฎที่สร้างขึ้นมาเพื่อจุดประสงค์เดียว เพื่อเตือนสติคุณ ว่าคุณถ้าเผลอปุ๊บคุณจะเป็นอย่างนี้ทันที โอเคไหมครับ น้องเจดเสียงนี้คือเสียงไมโครโฟนกับลำโพง